สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการ remote หน้าจอของ Android นะครับ โดยเราจะใช้คอมพิวเตอร์ PC ของเรานะครับรีโมทไปที่เครื่องมือถือ Android นะครับผม วิธีการนี้ก็จะมีการตั้งค่านิดนึงนะครับ แต่สามารถใช้งานได้ฟรีนะครับสำหรับใครที่ต้องการอัดหน้าจอมือถือนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาที่ Google นะครับ ค้นหาคำว่า scrcpy นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็จะขึ้นอันแรกเลยเป็น GitHub ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยเป็น Genie Mobile /srcspy กดเข้าไปครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับผม ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เขาก็จะบอกวิธีการติดตั้งนะครับว่า ต้องติดตั้งยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ requirement นะครับก็คือ development ที่เขาต้องการนะครับ ขั้นต่ำก็จะเป็น Android 5.0 นะครับ ที่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็เปิดโหมด debugging นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะบอกว่าเปิดยังไงนะครับสำหรับใครที่เขียนโปรแกรมกับ Android ก็น่าจะรู้นี้นะครับ ว่าเปิดตรงนี้ยังไง เดี๋ยวผมจะแนะนำท้ายคลิปนะครับ หลังจากที่ติดตั้งตัวโปรแกรมนี้เสร็จนะครับ ก็จะ support Linux Windows แล้วก็ MacOS นะครับ ก็ค่อนข้างจะ support เกือบทุกอันนะครับ ของเครื่องผมเป็น Windows กดที่ดาวน์โหลดได้เลย แล้วผมก็จะดาวน์โหลดตัวนี้มาติดตั้งนะครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดกันนะครับ จะได้ไฟล์ zip อย่างนี้มานะครับทำการคลิกขวาแล้วก็ extract all นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็ต้องการแตกไฟล์ออกมา เดี๋ยวเราจะมาดูว่าติดตั้งยังไงนะครับ หรือจะเป็นไฟล์นี้ open the terminal here ลองรันขึ้นมาก่อน ถ้าขึ้นอย่างนี้มาเดี๋ยวผมลองขอพิมพ์คำสั่งดูนะครับ scrcpy ผมขอพิมพ์ใหม่อีกรอบนึงนะครับ Windows ง่ายมากเลยครับ โอเค เมื่อกี้ผมกดผิด ก็คือหลังจากที่เราแตกไฟล์มาแล้วนะครับ มันจะมีตัวนี้นะครับ Open a terminal underscore here ตรงนี้ แต่มันคลิกขึ้นมาก็จะเจอหน้าต่อแบบนี้นะ ให้เราพิมพ์คำสั่งตัวนี้นะครับ scrcpy ถ้ารันครั้งแรกนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เปิดโหมด debug นะครับ มันจะไม่ได้นะครับ มันจะขึ้น unauthorized นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเปิดโหมด debug เปิดยังไงนะครับ เราต้องเปิดโหมด debug แล้วก็ต่อสายเข้าเครื่องนะครับ มาที่ตั้งค่านะครับของระบบ แล้วเลื่อนลงมาที่ตรงนี้ System System ตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ about phone นะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์ถ้าใครเป็นภาษาไทยนะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า build number ตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปประมาณสักน่าจะ 5-6 ครั้งกดไปนะครับ 1 2 3 4 5 ตรงนี้ก็จะขึ้นนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เปิดของผมเปิดแล้วก็จะขึ้นว่าเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเปิดแล้วนะครับ ก็จะมี back กลับมา จะมีโหมด develop ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเข้าไปตรงนี้นะครับ option ตรงนี้ แล้วเลื่อนหาคำว่า debugging นะครับ เป็น USB debugging ตรงนี้ให้ทำการเปิดนะครับ ถ้ามันปิดอยู่ โอเค เมื่อกี้ผมปิดมันเลยหลุดนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ก็จะต้องรันตรงนี้ใหม่นะครับ รัน command นี้นะครับ scrcpy กด enter หลังจาก enter ไปก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับผมเราก็จะสามารถรีโมทมือถือของเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ถ้าเราเล่นมือถือมันก็จะ อันนี้ผมกำลังเล่นอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะไม่หลุดนะครับ จนกว่าเราจะปิดตรงนี้ จนกว่าเราจะปิดตัวนี้ไปนะครับ วิธีการออกก็คือสามารถปิดตรงนี้ก็ได้ หรือจะกด Ctrl C นะครับ กดคลิกตรงนี้ทีนึงแล้วก็กด Ctrl C หรือ Ctrl Z น่าจะเป็น Ctrl C นะครับ โอเค Ctrl C นะครับ จะออกไปไหมครับ ก็จะดับไป ถ้าจะเปิดใหม่ก็วิธีการนะครับ ก็คือเข้ามาที่ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ก็คือโฟลเดอร์นี้ที่เราแตกมาก็มาคลิกที่ไฟล์ Open the Terminal underscore here ตรงนี้ กด run ก็จะขึ้นหน้าจอสีดำๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า scrcpy enter นะครับ status อย่างนี้ ก็จะขึ้นโชว์อย่างนี้ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการรีโมทหน้าจอแบบง่ายๆนะครับ โดยที่เราจะสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ ตัวนี้จะไม่เสียตังค์นะครับผมแต่จะต้อง set up นิดนึงก็ไปลองทำกันดูนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการใช้หน้าจอสำหรับอัดตัวมือถือนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์อัดมือถือก็สามารถลองทำตามวิธีนี้ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลองทำตัวของ Mac ให้ดูนะครับว่าทำกันยังไงครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ